สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บแป๊บจ้า ตอนนี้แหววแล้วกับบิลลี่ พากันมาทำความสะอาดอยู่ก็ตรงหน้าบ้านจ้ะ ส่วนบิลลี่ตัดหญ้าอยู่ตรงนู้นจ้ะ เลิกกะมาบิลลี่ก็มาตัดหญ้ามาทำความสะอาดเลยจ้ะ ตอนแรกน่ะแหววนะว่าจะไปตัดหญ้า บิลลี่น่ะไปตัดเองจ้ะ แหววก็เลยจะมาทำแปลงผักเนาะของแหววเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู แปลงผักตรงนี้อยู่ตรงหน้าบ้านจ้ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงแหววชัดไหมนะ นี่จ้ะเราจะพามาดูนะ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดจ้ะ เดี๋ยวจะมาเก็บเศษใบไม้ออกจากตรงนี้ถางหญ้าออกเนาะ เราจะให้ดูต้นกุหลาบป่าจ้ะ เวลาเมล็ดมันโรยไปหล่นอยู่ตรงไหนเนาะ มันก็จะออกต้นจะดู มาเกิดอยู่ในแปลงผักของแหวว นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ วันนี้เหงื่อออกเลยจ้ะ <laughs> เหงื่อออกเยอะเลย เราจะให้ดู เราขุดเอาร่องแตงได้สองร่องแล้วจ้ะ เราจะปลูกแตงแค่สองร่องนะเราอีกสองร่องที่เหลือเราจะปลูกดอกไม้เอาจ้ะ เดี๋ยวจะเอาเม็ดดอกไม้มาปลูกส่วนบิลลี่เป่าใบไม้อยู่ตรงนู้นจ้ะ ในป่าเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูบิลลี่ ดินก็นี่อย่างดีจ้ะร่วนซุยอย่างดีคุดอะไรอย่างง่าย คุดแป๊บเดียวก็เสร็จละ ดินแบบว่าเปียกๆสีดำด้วยจ้ะ เราจะให้ดู ดินอะอย่างเปียกเลยจ้ะร่วนซุยอย่างเดียว ใส่เดือนเต็มเลยจ้ะ บิลลี่ <laughs> เราได้ยินเสียงบิลลี่สอมรั้วบ้านอยู่ตรงโน้นจ้ะ เสร็จพอดี สวัสดีครับ ไปเราจ้ะ ยุ่งทั้งวันเลย ทำความสะอาดบ้านซ่อมแซมบ้านทั้งวันเลย เค้กของแหววสุกแล้วจ้ะ
ทำแปลงผักหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วแหววก็เข้ามาในบ้านอาบน้ำแต่งตัวจ้ะแหววจะออกไปเล่นสงกรานต์จ้ะดู จะไปเล่นสงกรานต์เสื้อลายดอกของแหววก็มีใส่กางเกงยีนขาสั้นด้วยจ้ะจะไปเล่นสงกรานต์ใครจะไปเล่นก็แหววเดิง ไม่ใช่อะไรดอกจ้ะก่อนอื่นเราก็ต้องสวัสดีวันปีใหม่ไทยจ้าขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงกันทุกๆคนเนาะขอให้เล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัยกันทุกคนแล้วก็ขอให้มีความสุขจ้ะเดี๋ยวยังไง ตามมาทำคัพเค้กก็แหววกันเลยจ้ะ
มาตกแต่งคัพเค้กก็แหววกันจ้ะ แหววทำเซตไปแล้วอันนึง
แล้วเราก็ปั้นลูกไก่จ้ะ แล้วก็ดอกไม้ มีโบด้วยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นเหมือนยาแล้ว เราก็จะใส่ไก่น้อยลงไปจ้ะ แล้วก็ตามไปด้วยดอกไม้เนาะ ปักลงไปเลยจ้ะ มันก็จะให้ดูยังน่ารักเลยจ้ะ เราจะเอาไอซิ่งช็อกโกแลตเนาะเป็นสีน้ำตาลจ้ะมาใส่เพราะว่าเราจะทำเป็นรังของไก่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาทำลูกเจี๊ยบให้ดูจ้ะ เราจะมีฟอนเดนจ้ะ เราสามารถกินได้เนาะ มาปั้นลูกกลมๆก่อนจ้ะ ให้ก็เหมือนตัวไก่น้อยเนาะ ปั้นลูกกลมๆเราก็จะใช้ฟอนเดนสีชมพู มาทำเป็นปากจ้ะ ก็จะมาตัดจ้ะ ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจ้ะ เนี่ย ไม้อ่ะไม้จิ้มฟันเนาะ มาดันจ้ะพับครึ่ง มาดันเข้าไปให้เป็นปากของไก่น้อยจ้ะ นี่แบบนี้ เหมือนกำลังอ้าปาก เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมตาจ้ะ ยัดเข้าไปเลย นี่จ้ะได้แล้วไก่น้อยของเรายังน่ารักเลย เรามีไข่ต้มจ้ะเราจะเอามาหั่นครึ่งนะ เราก็จะมาแยกเอาไข่แดงออก เราก็จะเอาไข่แดงมาขยี้จ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มายองเนสลงไปจ้ะ ใส่เกลือลงไป ผงปาปริก้าจ้ะ เราจะใส่แตงดองลงไปด้วยจ้ะ ที่ก็ซับมาเรียบร้อยแล้ว เอาเราลืมบอกไปจ้ะว่าต้องใส่พริกไทยลงไปด้วยจ้ะ เราก็จะเทไข่ใส่ในถุงนี่จ้ะแล้วเราก็จะเอามาหยอด เราก็จะหั่นแครอทจ้ะให้เป็นตีนไก่นะเด้อ เสียบไม้ลงไปจ้ะ เราเอาไม้จิ้มฟันตัดครึ่งจ้ะ เสียบลงไปจ้ะ แล้วเราก็จะเติมปากลงไปจ้ะ ใส่ตาลงไปด้วยเดี๋ยวเอาเม็ดงาเนาะ ใช่เป็นตาจ้ะ ก็จะใส่หมวกลงไปจ้ะ เป็นแบบนี้ยังน่ารักเลยเด้อ เราจะให้ดูจ้ะ เดี๋ยวมาปอกเปลือกสับปะรดกันจ้ะ นี่จ้ะ หั่นเป็นดอกไม้ นี่จ้ะ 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 เดี๋ยวจะทอดกุ้งก่อนจ้ะ เราก็จะเอามาเสียบไม้แบบนี้จ้ะ
Hey guys, what's poppin'? Today we're having the most epic
Epic tea party.
party.
We got the eggs and the shrimp noodle things.
Yes.
We got jelly beans, <laughs> cocoa, and tea.
The and wonderful cupcakes and this wonderful fruit
Cupcakes, fruit flower,
flowers.
and then we got the chocolate eggs.
These jelly beans are good.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Bye.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเขาจะดื่มน้ำชากันจ้ะ
What kind of tea?
แล้วเรา
Lavender. Lavender.
Lavender tea.
You should have honey with it. It's good.
Yes. Only a little bit.
Here, take honey.
เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอเด็กๆก่อนจ้ะ แล้วเราก็จะไปนั่งกินกับเด็ก
Yeah. Tastes good both ways.
ๆ ชาลาเวนเดอร์เราต้องใส่น้ำผึ้งด้วยจ้ะถึงจะอร่อยอะ
Really? You already peeled these, right?
ฮะ
You peeled these, right?
Yes.
Tea's so pretty. Let me take it.
Take the legs out. So cute. No. Okay.
อร่อยไหมลูก
Oh,
มาดื่มน้ำชาด้วยกันจ้ะ ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แววแล้วก็ครอบครัวแววมาตลอด
ขอบคุณค่ะ
คลิปวิดีโอคลิปนี้แววขอจบเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
Bye.
ย